อ่ะ สิไปเอาอีกเมนูเด็ดได้พี่น้อง เมนูเด็ด ก็คือหนูจุดๆ ไปเอาหนูจุดๆประกาศมึงกลับไปข้างในประกาศนะ ขั้วหนูพุก โอ้เบิดสภาพตรงเนื้อพี่น้องเอ้ยหมุดเข้าไปเอา โอ้ขี้เดียดงามดากมันเลย
นู่นน่ะนี่บ้านกับ
ขึ้นหนาบาน บ้าผู้ใหญ่บ้านหนุ่ม บ้าตัวเทียนนายเสลิมพลบาลาครับ
ผู้ซอยมึงมาลงผู้ซอยบ่
ผู้สวยพยาบาลแล้วเสียหายแล้วเสียหาย รถกับรถเขาเลยพี่น้องเอาดีท่านพอ
ต้องกลับเลย
เดี๋ยวเมนูเด็ดเนาะ เมนูขั้วหนูพุก
อืม
โอ้ยผมน่ะมีแต่ส่วน อ่อยเลยพี่น้อง
ครับเบิ่ง
ฮะ อืมส่วนอ่อย น้องขอนชิดจานวิชัยเอ้ยมาเด้อบาทนี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อเจ้า บุ๋ยมาได้หนูได้หนูยกหนูได้ให้หนู
เครื่องปรุงครับ
หนู เอ้ยตัวบักใหญ่หนูเท้าพี่น้อง
สองตัว
เอาละอยู่หลังนมตาลนี่แหละเอา ทาปักหัวหลานยนไปช่างใดล่ะ โอเคกินออมหนูแล้วพี่น้อง
ผู้กรีดยางได้ไหม
กินออมหนูแม่มึงนี่บางกล่อง หัวหลาน สัน สันห้าวแมวนี่
สวัสดีครับ
มาตัวเนาะ คุณพ่อนะกิน โอ้ยพ่อใหญ่นี่ได้เงินจากหัวหลานนะ
สวัสดีครับ
อืม
วันนี้เรา
พ่อพ่อพ่อ
ตาแหวงครับ
เออ
ครับผมไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
เมมเต็มเมมเต็มพ่อเมมที่เต็ม เมมที่เต็ม อืม
ไพ่ทีเดียว
เขาเงานี่ก็ได้
ว่าไพ่
เออเดี๋ยวบอกตายยังไปเกลือหมาไปนอน
มือถอนนะพี่น้อง งองงอก
เออก็ไทยฮัตแต่จังเลยเหรอ
โอ้พี่น้องฟังเขาก้าวเล่าอีหลี ก้าวเล่าเกินพิกัดอีหลี จุ่ม จุ่มแล้วก็มาลวก นี่ นี่ละไปถอนขนมันออก
บัก สื่อน้ำ
โอ้พี่น้องเอาเบิ่งเด้อโอ้ซ่อมใจกันละ หน้ากับหลานมัน จ่ายค่ะหัวหลานหลาน อ่าต่างชาตินะครับอิหร่านนะมาเมานอกจุดแถวนี้ จากประเทศอิหร่านนะ อับดุลลาฮิบ ตายเองเลงเลย อับดุลลาฮิบนะ ไปแล้วโอ้ยหัวล้าน เฮ็ดตัวเดียว
ตัวที่สอง
เอาตัวหนึ่งไปสิเด้
ตัวหนึ่งนี่อันนี้ว่าท่านได้เฮ็ดตัวนี้เดี๋ยวจะเฮ็ด
โอ้ จะรูปเฮ็ดจักตัว
เฮ็ดเฮ็ดสองรถ
ตัวเดียว
เฮ็ดไว้ดอก
บ่
มันมีมากก่อน
ของผู้ใหญ่ตัว มาเผาได้พี่น้องมาเนี่ยลกคนแล้วก็มาเผา
เอาเหลือง
ออก เอาไปซ้ำแล้ว ทีมงานมาสมทบเด้อพี่น้องบาดเนี่ยเอา มาเลย
ปิ้งแล้ว
กับปอม ปอมก้อยกับปอม
บ่ได้ บ่บ่ก่อยไว้แต่ก่อนมาแล้ว ก่อยก่อยบ่ใหญ่
อืม
มันบ่ได้โตมันบ่ตายแล้ววะ
มันตายแล้วก็รอแล้ว <laughs> เฮ้ยทีมงาน
ใส่ว่าแม่ละทางเสียเนาะไม่ว่าไปเว้ากัน ฮะ เว้ากันแล้วเนาะ
เนี่ย
ว่ายเฮ็ดจังไดเขาก็บ่มา
ล่อหนูแล้ว ล่อขวาหนู
เขาก็จะมาสิรู้จัก
ลูกหลานไปยายแหวง เอ๊ะเป็นสภาพพาเคยนอนอยู่แต่แค่นะ
มันหยก
โอ้ตัวนี้ตุนได้สุ พอดีเลยเฮ้ย คุณธัญเลศนะครับ
คนเอ๋ยคนรักเคยนอนรวมห้อง
โอ้เดี๋ยวจะแตกง่ายบ่เนาะมันร้องเพลงอยู่นี่
ได้เดี๋ยวอยู่ครับ
เร็วเนี่ย
ครับ
มันบ่ายโมงเลยวะน่ะ
ครับ
มาถึงที่เขามาอยู่เด้
กูก็บอกมาปลูกข้าปลูกมันอยู่
เสียบสองคนสามคนได้พี่น้อง เดี๋ยวจะได้กินโอ้
ต่อไปนี่อีแน่นอน
มึงสภาพมันแล้วมันบ่
โอ้ยสิกินง่ายบ่เนาะขวานว่าพวกนี่
ว่าได้กินมันนี่ท้องไปน้ำไผ่นั่งเลย
อืมโอ้ตายแล้วบัด
มึงอยู่เจ็ดมือมึงบ่ต้องทองหยัง ไปนั่งงาบปากงาบงาบงาบเฮ้ยมึง
มันสิบวชเด้อพี่น้องนะ
ขายหมอน
เสือที่สมมันสิได้บวชบ่เนาะบวชเพื่อสิขายหมอนอย่างเดียวโอ
เอาไปเลย นี่นี่ใบ้สมัครก็มีใบสมัครเกื้อนโรงงานอยู่นี่
ย บวชห้ายังสิได้สมัครบาทเด้
เคยเบิ่งประพฤติคน
โอ
ที่แรก้ปากจับจับมึงนี่มึงหยุด
ว้าย
บ่ได้เพราะว่า
ปิดคลิป
งามดิยุ่งกับงามดิงอกกับงามดิ ไอ้สินก็ได้
บ่บ้านนี้ยังนี่
มันสิบวชมันสิบวช
เบิดน้ำเสื้อบ่
ว่า
ก็เลยได้มาสั่ง
หัวเครื่องมาดิ สูตรทอดได้ปะ ที่เลยปะ
มันเอารถไถหยังไปขายเลย มันจะปี แปดปี นี่คือเรื่องที่ คนเขาว่าไว้
แม่งเสียงมันไหม อ่าเนี่ย เชฟกิติมศักดิ์นะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบ่เด้เนี่ยไม่เฮ็ดเอง นะมันเดือดจะบ้าง
อ่อมหนู
ออมหนู ออมหนู
สูตรเข้มข้น เบิ้ง ไม่เชื่อดู ดูขาหยุม
ยังไง อักซิไซได้อพี่น้องนี่โป๊สักธรรมปี ธรรมปี ผักไผ่ผักผ้า ผักกิเลิศ ผักไส้ ไอ้ขวาหนูอันนี้ โอ้อาหลับแขกอาหลับสายคอหล่อพี่น้องเหล่าขาว โอ้คุยเรื่องภาษาอังกฤษสิบวชได้บานเนี่ย กูสิบวช ให้มันเดือดก่อนแล้วจะเอาลงเนาะ คือบวชนะบ่
ธัญญา
ภาษาภาษาอังกฤษ
เอาท่านยาก่อนเอาสุธัญญา
มันเขียนยาก
ภาษาอังกฤษ
เวลา
เออธัญญา
ธัญญา
พี่พี่เอากูหลบตัวไหนมึงพี่
ธัญญาแปลว่า
เออ
โอ้ที่เอ็ดธัญญา
เตอร์นี่มันเกี่ยวกับเตอร์เตอร์เตอร์
เห็นมา
อืม
ใช่แล้วคุณจะว่า
ธัญญา
เจ้าไปบวชสักสองอาทิตย์แล้วก็จะมาเรียนด้วย
บ่
บ้าน
อันนี้ตัดสินใจเลยคือเลี้ยงหลานอีกนี่บ่มีหลานอีกคนนึง
สูตรนี้ใส่ข้าวคั่วอยู่บ่ ใส่ไปแล้วเนาะ อ่ารอผักมันยุบสัวก็ตักสืบแซ่บ โดยผู้ใหญ่ไพฑูรย์ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง พักอีตุพักอีตูขี้หันไปเด็ดแท้นะเด็ก
เอาเอา
นี่ดิ ข้างหน้านะ เอาเอาละบาดดิ ยอ แซ่บแหม่ผักบาดเลย เออ
แต่แต่มีคนคนสองคนนี่เนาะผู้นึงตั้งเงื่อนก็ได้ผู้นึงจะล่างก็ได้เนาะ
อืม
พอดี พอดีพอดีเมียนมา
จวดน้ำกันพี่น้องมาเลย เบาถึงพาเจ้า
เอาใกล้บวช
ว่าเตรียมตัวบวชพ่อแล้ว
เขาได้แบบพี่น้อง
นั่นว่าเออ
เออ
อันนี้มีผู้บวช
อธิบายแล้วนะ
ผู้ใดเป็นเออ
ทายตัว
กูเป็นเจ้าของนี่มึงใคร
ทายตัว ก้าวล่าวเกินพิกัดอีหลีวะ
คือหมายว่า
เรา
เอา
ไทย
บวชนั่นคือขอบวชไหนวิธีใด
ว่าคนไทยว่าไอ้น้องก็คุยกันอยู่
อันนาดพระยายงกินยังรังเกียจกันเองเอาขึ้นมาเอา
บุญนำ
จงสำเร็จจงสำเร็จ
บาปบาป
บ่ผู้เฮา
บ้านนี้อันนั้นบ่บ้านนี้ยายแตน
อยากกินนั่งปันทุกมือยัง
บัน
นั่นกัน
ปลาแล้ว
ยายแตนปลาแล้ว
จงสำเร็จปลาแล้วสามมือแล้ว
เขาเตรียมกระเป๋าไว้แล้วเลยนี่
บ่ได้เตรียมเขาบอกยังอย่าง
แล้วคลิปนี้
แม่